เดี๋ยวเรามากินข้าวมื้อเที่ยงนะฮะไก่ย่างจักราช มาแนวอีสานเลยเพื่อนๆนี่ทีมงานนะฮะ ปทุมธานีนะเพื่อนๆนี่ขนาดที่จอดรถนี่ก็รอเป็นไร่สองไร่เลยเนี่ยโอ้โหที่จอดรถขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้โหร้านใหญ่อย่างนี้เลย ยอดเลย นี่กลางคืนก็จะเป็น restaurant นะเพื่อนๆนี่เวทีดนตรีเนี่ย เวทีดนตรี นี่กลางวันก็ อีกแบบหนึ่งนะฮะ สัมมนาได้เลยใหญ่มาก นี่เรานั่งอยู่มุมนู้น โหร้านก็ใหญ่เนี่ยครัวอยู่นู่นนะเพื่อนๆ โอ้ โต๊ะเป็นร้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดู เมนูอาหารนะครับนี่เรา มุมนี้ อืม อ่ะเดี๋ยวมาดูเมนูอาหาร อะไรก็ได้อะไรกินได้หมดเลยนี่ คืออาจารย์เต่ากินอะไรได้ไล่หน่อยไล่หน่อยจ้องป๋าจอร์จ
ครับเอาไปป๋าจอร์จอินดี้ติดตามครับ
ไหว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 
เอฟ ซี เลยฮะสุดยอดแล้วครับ
ไหวนะ ไหวนะป๋าไหวนะ
เพื่อนๆช่วยติดตามด้วยครับป๋าจอร์จอินดี้
โอเคไหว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 นะป๋าโอ้ไม่ธรรมดาเลยนี่กลางคืนก็เป็นป้งชึ่งป้งชึ่งตึ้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 ง
ครับใช่ครับ
โอ้ล็อกล็อกอีสาน
อวบๆขาวๆฮะนักร้องร้องเพลงเพราะ
โอ้โหมาได้เลยไหมอ่าเดี๋ยวติดตามภาคกลางคืนต่อ
ร้องเพลงเพราะครับ
อ่ะมานูมาเมนูมาแล้วเพื่อนๆไก่ย่างสักการะเฮ้ยตัวนี้เป็นอะไรเนี่ยตำหน่อไม้เหรอไอ้น้ำตกน้ำตก
ครับ ครับพี่ทุบ
โอ้ยไม่เคยกินไข่เนาะ
จานผัดหมี่โคราชจานผัดหมี่โคราช
ผู้ใดจะสั่งไข่แล้วเนาะโอเค
เอามือมือ
ผัดหมี่โคราช
ไข่หากินยากนะ
ก็เดิน
นี่ตำอีกยังเนี่ย ผัดหมี่โคราช
ผัดหมี่แล้วรอกินกับส้มตำ
ตัวนี้อะไรลูก อ่ะหมูแดดเดียวเพื่อนๆอ่ะโอเค หมูแดดเดียวนี่อะไรอ่ะอาจารย์เต่าเนี่ย
โอเค
อะไรเนี่ย
ข้าวเหนียวครับ
สุกเปล่าเนี่ย
โอ้โห
อ๋อไม่ใช่อ๋อเข้าใจว่าเป็นไอ้พวกแหนมเหนิม
ป๋าจอร์จลอง อืมข้าวเหนียวครับ
สั่งได้นะพี่สั่งข้าว
ไอ้เนาะ
อุ่น
สวยได้นะพี่เอาเปล่า
ๆหอมเลย นี่ครับเพื่อนๆดูครับ ข้าวเหนียวนิ่มๆครับ
โอ้ยห่อใบตองด้วยข้าวเหนียวห่อใบตอง
นิ่มๆครับเพื่อนๆครับ อร่อยนะ
ห่อใบตอง
นี่ครับ นิ่มๆเลยนะอย่างนี้นะ
ผมผมก็เจอตลาดเจอ
เฮ้ย มันเป็นรางอ่ะ มันเป็นราง
สมพรจะถามว่าอันนี้ มันถูกต้องแล้วใช่ไหม ผมบอกว่าผิดตรงไหนที่แก้มาได้เลย